จากรายการ ฟ้ามีตา พระเอกนิสัยดีบารมีพูลทรัพย์ครับ ดาวตลกน้องทรายครับ สาวศิลปินด้านหน้าเวทีการแสดงครับ
วงกว้างเหลือเกิน ชีวิตน้อง นา นา เกิดมาหนึ่งชาติแสนช้ำ ชะตาตน คงตกต่ำ เสมือนมีกรรม ถอดถอน เจ้าราชิต พ่อแม่ไม่มี บางครั้งอยากหนี หลบหน้า คิดอายคน เพราะเราหมดค่า เพราะหมด ราคาทอทอน
หน้าที่ตำบล ชนบท ไกลห่างทางรถส่งรับ ทุกคน ทนอยู่ ในสภาพ ดิ้นรนทนรับ เดือดร้อน ทุกคน ทนทำตามยถา พอพัฒนา ไม่ถึง ในความรู้สึก ลึกซึ้ง ตอนคือที่พึ่ง พันผ่อน ร้อนต้อง ปิดชา บันคา ไปอยู่ที่เชิง ตะกอน
ทุกวันนี้ชีวิตของเราเจ้าราชิต เจ้าก็รู้ดี พวกเราเนี่ยอยู่ที่วังกัน
แน่นอน ฉันลาเชนน่ะก็กุ้มอกกุ้มใจ คิดถึงแม่แล้วก็คิดถึงพ่อแม่น่ะได้ล้มตายไปแล้วแต่พ่อจะอยู่ภายในเมือง
อ้าว
เพื่อน
ราเชน
เป็นไงกันบ้างนี่มาหาถึงเราถึงวัดเลยเหรอเนี่ย
นี่ไงราเชน ทำอะไรอยู่เนี่ยเพื่อนนั่งทำอะไรอยู่
กำลังนั่งบ่นเรื่องชีวิตของตัวเองเราเนี่ย มีแม่แต่แม่ก็ตายไปแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหนแต่แม่บอกไว้ว่าพ่อของเรานั้นอยู่ภายในเมืองถ้าเกิดว่ามีโอกาสเราเนี่ยจะเดินทางเข้าสู่ภายในเมืองเพื่อที่จะไปตามหาพ่อของเรา
ก็ดีเหมือนกันเลย
ถ้างั้นก็ดีเลยเพราะตอนนี้พวกเราทั้งสี่คนน่ะกำลังจะเดินทางเข้าไปภายในเมือง
ใช่เข้าในเมืองอย่างนั้นเหรอ
เข้าไปภายในเมือง
ใช่
โอ้น่าจะเข้าในเมืองเหมือนกันนะฉันไม่เคยเห็นรถไฟฟ้าเลย
ถ้าอย่างนั้นพวกเราเข้าไปในเมืองกันจะดีกว่าไหมฉันก็ถือโอกาสไปตามหาพ่อด้วย
อ่ะรับรางวัลด้วยครับ
ขอบคุณนะครับ
ตอนนี้เดินทางไปรับรางวัลก่อน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปเป็นค่าน้ำมัน
ขอบคุณนะครับ
ทำไมแบงค์เรามันแดงๆเนาะ
มันแดงเหลือเกิน
บารมีได้แดงแบงค์ม่วง
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณชนด้วยนะครับ
ทำไมต้องรอบ่นไปที่สอนรามนะจะได้ม่วง
น้องทรายนะน้องทราย
คุณแม่ก็ถามว่าไปกินอะไรกันมาหล่อจังเลยกินน้ำพริกครับแม่
โอ้ย
ครับ
กินข้าวกับน้ำพริกซะด้วย
กินข้าวกับน้ำพริกไปจ้า
ใช่ ถ้าอย่างนั้น
จะไปไหม
ฉันอยากไปในเมืองด้วย
ไปในเมืองฉันน่ะถือโอกาสจะไปตามหาพ่อด้วยแล้วกันถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่เราจะกลับมาพบกันนะเพื่อนนะ
ได้เลยเดี๋ยวเรื่องพ่อเพื่อนไม่ต้องห่วงเราเนี่ยจะคอยตามหาให้กับเพื่อนด้วย
นี่ ฉันบอกเลยนะเข้าในเมืองสิ่งแรกเลยอ่ะฉันจะไปนั่งรถไฟฟ้าไง
จะไปนั่งรถไฟฟ้าเลยเหรอ
อยากนั่งรถไฟฟ้า
งั้นโชคดีนะเพื่อนนะ
ฉันไปก่อนนะ
มีโอกาสแล้วเจอกัน
ฉันไปก่อนนะ
โชคดี
เจอกันในเมืองเจอกันในเมืองเจอกันในเมือง
ถ้างั้นราเชน ถ้างั้นรา
เดี๋ยวฉันขึ้นรถไฟฟ้าไปรอ
เดี๋ยวพวกเราสี่คนจะร่วงหน้าลาพาไปก่อน
ไปถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้า
ไปกับเพื่อน
รีบเดินทางกันเถอะ